สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันที่ตลาดวะตะแบกอีกแล้วนะคะ
มาทีไรก็วัดตะแบก
วัน <laughs> ตลาดใหญ่ไงของเยอะ เดี๋ยวปรับข้าวกันนะคะวันนี้ ไปเลยจ้า แดดเปรี้ยงเลยสี่โมงแรงนะเนี่ยสี่โมงยัง สี่โมงแรงแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยร้อนมากวันนี้โอ้โห เดี๋ยวดูซิวันนี้จะได้อะไรกิน ทุเรียน อยากกินทุเรียนจัง จันทบุรี มาแล้วเงาะทุเรียน เงาะทุเรียนมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ เราเน้นมาหากินอาหารบ้านๆ อาไปย่า
เดินออกซอยนี้
รถมา ปะ เอาหมูไหมล่ะย่า เอาหมูไหม เอาหมูไปไว้ทำกับข้าว นี่ไงร้าน แม่ขนมจีนร้านไหนอะ ขนมจีนอะ เดินไปเรื่อยๆกันตอนนี้ แม่ เอา แม่ซื้อปลาร้าชิ้นร้านไหนอะ
เขาเคยซื้อกินอยู่แค่นั้นมาแถวเนี้ย
มา
ไม่แม่ไม่เคยมาจากที่
เอาเหรอ ซื้อปลาร้าไปทอดกินปลาร้าชิ้นอะ ถั่วขายยังไงเนาะ นั่นไม่ได้เอาเงินสดมาเลย เอามาให้เราหน่อย
ขาวปะ
กับใบแมงลัก กินขนมจีน
เก้าสิบบาท
เออ
จ้ะ อันนี้มากรอบดี อันนี้เท่าไหร่ป้า ยี่สิบบาท ยี่สิบบาททุกต้นน่ะ เราจะกินแบบไหนเรียกเอา
ถั่วขายยังไงคะ
ว่ายี่สิบบาทกับสิบบาท
เอาเหรอ โทษด้วยจ้า
ต้นใหญ่น้ำหนักได้
ยังมีใครกินกับเราไหมเนี่ย
ค่ะ
เอาเลยด้วยต้นหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยไปต้นหนึ่งพอ
เออ เอาซื้อเยอะแล้วแหละ
ปะได้ละ ผักกินขนมจีน
พอไหมเนี่ยแปม แปมพอไหม
พี่ฝนย่าไม่ย่าย่าไม่ซื้อย่าคั่วเอง ฮะ
พริกแห้ง
มีก็เรานั่งเด็ดอยู่นั่นไง เพื่อนเอาอันนี้ไหม กินกินขนมจีน
เอาก็ซื้อ
อันนี้
ห้ากรัมสี่สิบเลยนะคะ
อันนี้กำกี่บาท
กรัมสิบบาทค่ะ
เหรอ
ห้ากรัมรวมได้ตั้งแต่ถั่วมาจนถึง ห้ากรัมสิบบาท อันนี้ก็หัวละสิบบาทเลือกได้เลย
เดี๋ยวก่อน อ่ะ อุ้ยเพื่อนปลาบูใหญ่ อุ้ย ตัวใหญ่มาก ปลาบู ปลาบู อันนั้นปลาชะโด อันนี้ปลาปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร เออปลาฉลาด เออ
ไปตามยายไปไป
พอได้อยู่
แม่เอากระเทียมเอาไข่ไหม กระเทียมกับไข่อะเอาไหม หัวหอม แม่เอาร้านไหนอะไข่อะ ต้องเอาไปสักแผง
เอาไปเกี่ยงมาแล้ว
เออ
แผงเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูซื้อเองก็ได้ หนูซื้อเอง กระเทียมมามีไหม
ขอซื้อ
น่ะ
เบอร์หนึ่ง
เอานี้แผงหนึ่ง เจ้าเลยเหรอมันจะไม่แตกเหรอเราเดินเราเดินอีก เออ เอาป้ารับสแกนไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาเอากระเทียมด้วย
ยี่สิบบาทครับ
แม่เอาแบบไหนเอาแบบนี้ไหม
ห้าสิบก็ห้าห้า
เอานี้ไหมหรือเอาแบบไหน
อันนี้มันเป็นโลเหรอ
จ้ะเป็นโลจ้ะแต่ว่าเป็นหัวถ้าอย่างงี้แกแล้วจ้ะคิดค่าแก๊สห้าบาท
กินจังใดก็ได้ เอายังไงก็ได้เอาหัว
เอาแบบหัวเนาะ เอานี่ถุงนึง กับไข่แผงนึง
จ้ะไข่เท่าไหร่
ไข่ร้อยยี่อะ ฮะ
เบอร์ศูนย์ เบอร์เบอร์เบอร์ไหน
นั่นน่ะร้อยยี่ ร้อยยี่
ตายเอาไม่เป็นไหมเลย
เอาถ้างั้นเอาอันนี้
เอาเอาไปเลย
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอา
ขายเองติดเองงง
แกติดไปพิษ
แกสลับเบอร์สองก็เบอร์
ไปต่อได้แล้ว ไข่กับกระเทียม โอ้ยผักหวาน ผักหวานเยอะเลยหน้านี้ อืม
อะไรไหมคะ ตัวสวยๆค่ะ
กินไหมข้าวโพด อืม โอ้ยเพื่อนพึ่ง
ดูก่อนได้จ้าถามได้เด้อ
พึ่ง
พึ่งปากค่ะ
พึ่งพึ่ง
กินพอดีค่ะสิบบาทสิบบาทค่ะ สิบบาททุกอย่างเลยจ้า
เอาอันนี้
แบงค์ละห้าบาทค่ะ เลือกได้เลยค่ะ กำละห้าบาทจ้ะ
เอาสองกรัม
ค่ะ อย่างอื่นเพิ่มไหมคะเลือกดูก่อนได้นะคะ
เอาผักชีเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
เอาผักชีด้วยกำหนึ่ง เป็นเป็นเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
เป็นยี่สิบ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปเรียบร้อยได้ผักแล้ว ได้แล้วผักกินขนมจีน
มีอยู่แค่นี้จะเอาแค่นี้
ข้าวโพดข้าวโพด เอาอะไรเนาะ ขนมจีนมันอยู่ซอยไหนอ่ะแม่
โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้แล้วแม่ก็เพิ่งมานี่เองเนาะ
ไปซอยนี้ก่อนไป เดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> ไป เออ น้ำท่อม แม่เอาอีกไหม กระชาย กระชายจ้ะ ขายยังไง
อันนี้กรัมละสิบบาทจ้า
ไหนดูดู
กรัมดีคะ
จ้ะ ปะได้ละ นี่ไง ขิง หืม ไหน เออ แม่ค้าไปไหนอ่ะ นี่ไงอันนี้ก็มี
ขีดละห้าบาทค่ะไม่ใช่ถุงละห้าสิบ ขีดละห้าบาท
<laughs>
ก็แบ่งออกไปขายแล้ว
เอาให้แน่เอาจะเครื่องหนึ่ง
เอาเครื่องเครื่องเอาเบอร์นี้แล้วเอาเครื่องนึง
จ้ะ เอาเครื่องหนึ่ง
เอาครึ่งโลป่ะครับ ครึ่งโล
ของอันนั้นน่ะ
ยี่สิบห้าบาท ครึ่งกิโลเอาเอาหมดนี่แหละเอายี่สิบห้าบาท
อ่ะ
อ่า เอามาสิบบาท
ไป อุ้ยอันนี้งามงาม โอ้ยถั่วงามงาม อุ้ยผึ้ง ผึ้งเยอะแยะเลย เป็นตะมี่บลาขบุญ อืม อืม เอามันสิมีบลาขปุ่น ฮะ มันจะนี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
แปดสิบบาทเนาะ
นี่ไงแม่ขนมจีน ขายยังไงคะ
แพ็คละสามสิบ
เอาสองแพ็ค แม่พอไหมสองแพ็คหรือสามแพ็ค เอาสามแพ็คเนาะ ให้อันหนึ่งแพ็คหนึ่ง
เออต้องให้
เอาสามแพ็คจ้ะ โอ้ยเขารับสแกนไหมนี่
ก็คือ เหมือนกันค่ะ
ฮะ รับรับสแกนไหมคะ
เอาเอาโทรศัพท์มาสแกนหน่อย
ปะได้แล้วขนมจีน เอาอะไรอีกอะแม่ เอาอะไรอีก อุ้ยปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มตัวบักใหญ่ ปะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ปะ เออ อยากกินอันเนี้ย เอาอันเนี้ย
มันไม่หัวมันไม่ตรงกันไงเราไปเลข
ไส้กรอกอยากกินไส้กรอกอันไหนส้ม
อันนี้หมู
มันอันไหนมีเปรี้ยวไหม
ยังยังค่ะยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่แต่ก็มันไม่เปรี้ยวปี๊ดๆเลยหรอกค่ะ
เหรอ อยากกินเปรี้ยวๆอันนี้วุ้นเส้นอันนี้
เปรี้ยวมันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ เราเรียกไว้นะสิบบาท
หมูสิบบาท เอาอันนี้
จะบอกว่าเอาของเจ้าของออกมาแล้ว อันไหนคะ
อันนี้
เท่าไหร่คะ
ห้าไม้
ได้ค่ะ แถมนะคะแถมลูก
ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ไส้กรอกหนึ่งร้อยบาท เหรอ เหรอแม่เอาลูกชิ้นไปใส่มาม่าไหมเอาแบบไหนอ่ะ
เอาไปให้ปู่
อันไหนมัน อันนี้เนื้อน่ะ อันนี้หมูเหรอ อันไหนแซ่บบอกแน่ แซ่บเบิร์ดนะ
แซ่บเบิร์ดเหลือแต่เหลือแต่ก็แซ่บ
เออ เหลือแต่บ่แซ่บ <laughs> ฟังดีๆนะแม่ค้าบอกว่าแซ่บหมดเหลือแต่บ่แซ่บ หมูสิเออเออ อันนี้อะไร เอาอันนี้แหละอะ เอาถุงฮะ
เดียวจะพอใส่ตู้เย็นไว้
เอาเหรอ เอานี้ด้วยเหรอ เอานี้ด้วยลูกเล็ก
กินหลายวัน
ชอบกินเนื้อแต่เขาบอก
เออ
เอาเนื้อบอก
เนื้อไปด้วย เป็น
อืม
นั่นแหละ
อันลูกชิ้นปลาล่ะ เอาไปใส่น้ำยาข้าวปุ้นอ่ะเอานี้ถุงหนึ่ง รับสแกนไหมคะ เอาสแกน ทั้งหมดเท่าไหร่คะ กินไหมเนี่ย
สิบบาทเลยจ้า
ฮะ ซื้อไปให้ปู่
ซื้อไปฝาก
ขายยังไงคะ
สิบบาท ข้าวเนาะ
เอาอันนี้ อีกอัน
สาม
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ รับสแกนไหมคะ
ได้ค่ะ จ้ะ
ได้แล้ว
ถังแตก ถังแตกถังแตกสิบบาท อันนี้ขายยังไงคะ ค่ะ ไปขนมจีน พวงไข่ โหยต้องโอ้งามมาก เอาห้าถุง รับสแกนไหมคะ เอาห้าถุง ข้าวแตน นางเล็ดบ้านเรา ขายดีร้านนี้
ไทยพาณิชย์ด้วยจ้ะ
ไป เดินทางต่อ กระบกกระบก โอ้โหนี่ของป่า กระบก มีแต่ของป่าอุ้ยดอกกระเจียว เพื่อน เอาอะไรไหม แมงกินูนผักแมงกินูนดอกกระเจียว ผักหวาน อืมผักหวานป่า ดอกกระเจียว แม่ไม่เอาหัวหอมเหรอ
เขามีมาขายเลย
แม่แม่ไม่เอาหัวหอมเหรอ
ไหน
หัวหอมเอาไหม
มันมันก็มีแล้วเหรอ
ก็มันเหลือไม่กี่หัวเอง อันนี้ขายยังไงคะ
โลละหกสิบค่ะ
เอาโลนึง
เลือกเลยค่ะอยากได้
อ่ะ งามบ่
งาม
งาม ฮะ
อันงามกว่า
อันนั้นงามกว่านี่ งามไหม
อันนั้นงามกว่านะ
อุ้ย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 เอานี่แหละ หลับสแกนไหมค่ะ หลับสแกนไหม
พร้อมเพย์
หอมมากปลาร้า
แปด โอเคป่ะ เอาแม่ถือไหวป่ะ ป่ะ เดินทางต่อได้แล้วหอมกระเทียม ป่ะ ทวน พวงละสิบบาท เนี่ย ทอดให้เรียบร้อยเลยน่ากินมาก เออข้าวเหนียวร้อนๆนะ ข้าวเหนียวร้อนๆทอดพร้อมอือหือ น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ
แนวปอดเด้อ
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บต้มแซ่บ ปลาหมึกย่าง บ้าบิน
ให้ลูกเกด
อืม ปะ
ปิ้งกันไหมจ๊ะ
ปลาดุก นี่ไงปลานิลเผา น้ำมะพร้าวปั่น ปั่นไม่ทันเลยขายดี น้ำมะพร้าว
หรือว่าจะเป็นชุดหูฟัง
อืมหมู
บาทเท่านั้นนะครับดูได้สนทนาได้
หมูหมูหมู
ตัวนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับเสียบเมมเสียบการ์ดเสียบแฟลชไดรฟ์เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับวันนี้ก็นำมาจัดรายการได้นะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับแวะกันเข้ามาดูเข้ามาลองได้นะครับสายชาร์จมาตรฐาน
หมูหมูหมู เอาหมูสักโล ไม่เอาเนื้ออะไรเอาหมูอะไร
นะครับวันนี้ก็นำมาโชว์ให้นะครับหรือว่าจะเป็น
เอาสะโพกหรือเอาอะไร
power bank แบตสำรองนะครับแบตแท้ลิเธียมนะครับสินค้าแท้มีมอก
เอาสันคอเหรอ
เรียนเชิญได้เลยนะครับที่บูธกิจกรรมของเรานะครับวันนี้นำมาจัดรายการ
เอาสันคอโลนึง
สินค้ามีมาให้กันหลากหลายนะครับ
จักบาท
ประเภทอุปกรณ์มือถืออุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ไอที
ร้อยเจ็ดสิบ
ลดราคานะครับไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มกระจกกันรอยนะครับ เริ่มต้นที่หกสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าเรียนเชิญได้เลยนะครับแวะกันเข้ามาดูเข้ามาลองได้นะครับผมหัวชาร์จหัวอะแดปเตอร์นะครับชาร์จเร็วชาร์จไว
กินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะแม่เอากระดูกไปด้วย
หรือว่าจะเป็นหัวชาร์จหัวไทซีนะครับที่แปลงหัวแปลงนะครับอ่ามีมาให้นะครับ
ต้มน้ำซุป อืม
iPad iPhone Type C
ปะ แม่เอาอะไรอีกไหม ปะ พอละ
เอาอะไร
เอากากหมูย่างเนี่ย
ไหน
เนี่ย รับสแกนไหมคะ
รับครับรับ
โอ้โอเค น่ากินไปหมดเลย อ่ะ
สี่สิบห้าบาท
ได้ละ
เรียกอะไรนะ
หน้ากากหมูย่าง
คอหมู
นี่ไง
กรอบครับพวกนี้กรอบมาก
หน้าหมูย่าง
เดี๋ยวเอา
อันนี้มันคืออะไร
หน้ากากหมูย่างเมื่อ โอ้โหมีอันบักใหญ่ก็ไม่เอาลงมา
ฮะ
ใหญ่กว่านี้มี
ของลูกสาวครับ
ลูกสาวทำให้
ลูกสาวเขาทำมาให้เขาทำ
อ่า
เขาทำติดโลไอ้นั่นเขาร้านอาหารเขา
อ๋อ อันนี้มันอืมมัน
ร้อยสี่สิบบาทครับ
ค่ะ
สามสิบครึ่งอ้าวแค่นั้นพอ
ค่ะ
กรอบมากเลย
ขอถ่ายลง YouTube ด้วย
จ้าลงเลยจะได้ดังๆมั่ง
<laughs> สามร้อยยี่สิบใช่ไหม
ครับ
นี่ค่ะถูกไหม คุณ
ได้เอาเอาเดี๋ยวให้ก่อนดี ใช้เวลา
อยากได้หูอ่ะแต่อันนี้มันไม่แห้ง
หู หูแห้งมันจะเหนียวครับ
เหรอ
เพราะว่าผมไม่เอาแห้งมันเหนียว
เหรอ เดี๋ยวนี้ไปฝากอันหนึ่ง แม่ขอชิมหน่อยดู ขอชิมจักชิ้นหน่อย
รอไม่ไหว
น่ากินมาก อืม อืมกรอบมากอ่ะ อืมแซ่บ ยังไม่จิ้มก็แซ่บแล้ว
บอกมาเทพสถิตมาร้านนี้เลย
ป่ะ อืม
ร้านอะไร
ร้านหน้ากากหมูกรอบ นี่ไง คอหมูย่างรสเด็ด แก้มหูคางนี่เลย เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ
ตลาด
ตลาดวะตะแบกชัยภูมิ เทพสถิตใช่ไหม
เดียวกัน
โอเคนะคะ ใครมาวัดตะแบกก็มาอุดหนุนลุงได้ แซ่บมากอืม ไป ไปค่ะได้กับข้าวเต็มรถละกลับบ้านได้ นี่ กับข้าวจะเอาอะไรอะไปกิน ไหนเนาะไส้กรอก ไส้กรอกอยู่ไหนอ๋อนี่ไง หิว ต้องกินก่อน ไป สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไป ไม่ได้ปลาทู